สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในเดือนกันยายนนะคะ กับอาจารย์เดียค่ะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงการเงินของท่าน ประจำเดือนกันยายนนี้เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้สถานการณ์ด้านการเงินการลงทุนของท่านจะเป็นอย่างไรค่ะ ราศีมีนสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนประจำเดือนกันยายนนะคะ ตามไปดูกันค่ะว่าสถานการณ์ด้านการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่เด็กไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมีนในเดือนนี้อาจารย์จะบอกว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ โดยเฉพาะข่าวดีนั้นเกิดจากบุตรบริวารหรือว่าคนที่คอยเกื้อหนุนท่าน เป็นแรงผลักดันและสนับสนุนท่าน คนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าท่านจะได้รับสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นของกำนัลที่มีค่าทางใจด้วยล่ะค่ะ ในเดือนนี้สถานการณ์ด้านการเงินของท่านสามารถที่จะเขาเรียกว่าราบรื่น แล้วก็ส่งผลให้ท่านมีความสุขไปจนตลอดทั้งเดือน ในเดือนนี้อย่าลืมที่จะแบ่งปันสิ่งที่ได้รับแล้วก็นำไปแบ่งปันปันบุญให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ก็จะยิ่งเป็นทานบารมีที่จะขับเคลื่อนให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จด้านการเงินอย่างที่ท่านตั้งใจค่ะ ค่ะ และหากท่านใดอยากฟังดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่กดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกเท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดดวงชะตาของท่านประจำเดือนกันยายนโดยละเอียดค่ะ